รวมรถมือสอง JK สวัสดีค่ะ ขอนำเสนอให้ท่านได้รับชมกับเก๋งมือสองราคาสุดประหยัดนะคะ รถยนต์คันนี้นะคะเป็นรถ Toyota Soluna ค่ะ ปี 97 นะคะ เครื่อง 1.5 เกียร์ธรรมดาค่ะ รถเคยแก๊สนะคะ แต่ไม่มีผลต่อการใช้งานค่ะ เพราะว่าไม่มีผลอะไรเลยนะคะ ใช้งานได้ปกติ ขับขี่กันได้สบายนะคะ เครื่องเกียร์ยังดีค่ะ ช่วงล่างก็พอได้นะคะ คู่หน้านี่เป็นกระจกไฟฟ้านะคะ สะดวกเลยค่ะ ส่วนด้านหลังก็ใช้มือหมุนไปก่อนค่ะทุกท่าน แอร์เย็นค่ะ รถขับได้ปกติ ความร้อนปกตินะคะ วิ่งทางไกลได้สบาย ราคาสุดประหยัดค่ะ เพียง 28,000 บาทเท่านั้น มีเล่มมีเอกสารให้ครบนะคะ ภาษีพรบปี 69 รถอยู่แถวรามอินทราค่ะ สนใจโทรคุยโทรนัดดูรถนะคะ ติดต่อสายตรงด้วยตนเองตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป แนะนำให้นัดล่วงหน้าและไปดูตัวรถกันด้วยนะคะ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองนะคะ สวัสดีค่ะ